โอเคครับก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ก็ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับ ก็สำหรับภารกิจวันที่ เจ็ด นะครับ ก็อันแรกก็เหมือนเดิมนะครับ login หนึ่งวันนะครับ ก็คือ login เข้ามาก็ได้เลยนะครับ ก็อย่างที่สองเป็นธงนะครับธงสีแดงนี่จะเป็นอ่ะ อ่าเล่น multiplayer อ่าเล่นดันธรรมดานะครับหนึ่งครั้งกับเพื่อน ก็ผมลงกับเพื่อนแล้วนะครับ ก็ถ้าเป็นรูปดาบนี้ก็จะเป็นอ่าเล่นธรรมดาห้าครั้งนะครับ ก็ผมไปเล่นไปแล้วสี่ครั้งนะครับ ก็เป็นรูปตะกร้านะครับ ก็ช้อปปิ้งในอ่า limited time นะครับ ร้านค้าจำกัดเวลานะครับสี่ชิ้นนะครับ ก็ใครจะรอก็ได้นะครับเนี่ยครับ limited time นะครับ อันที่สามนะครับหนึ่ง สองสามเนี่ยครับ ก็จะช้าๆหน่อยนะครับ นี่ครับเป็น limited time นะครับ ซื้อไปเลยนะครับนี่ครับผมซื้อสองชิ้นก็จะขึ้นสองชิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวรอมันรีอีกรอบไม่ค่อยซื้อนะครับ แล้วรูปดาบอันต่อไปเป็นเล่นซันโวห้ารอบนะครับ และอย่างสุดท้ายเลยนะครับแปดร้อยแปดสิบแปด diamond นะครับ ก็ตามตัวเลยครับ ใช้เพชรแปดร้อยแปดสิบแปดนะครับ โอเคครับสำหรับภารกิจวันที่หกถ้าใครยังทำไม่เสร็จนะครับ ก็มาทำวันที่เจ็ดได้นะครับ ก็ทบกันไปเลยนะครับ มีซันโวห้าครั้งเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับใครที่ทำอันไหนไม่ได้นะครับ อย่างเช่นแปดร้อยแปดสิบแปด diamond นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวรอกิจกรรมนี้ใกล้จบแล้ว เดี๋ยวมันจะให้ใช้ ticket ในการสำเร็จภารกิจนะครับ ก็หนึ่งภารกิจต่อเจ็ดสิบ ticket นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ถ้าผิดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ อ๋อโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ